สวัสดีครับขายส่งถุงมือนะครับนะฮะรุ่นนี้ใช้ทนนะครับใช้ดีทีเดียวเชียวนะครับอ่ารุ่นสามแปดศูนย์นะครับสีเขียวตัวนี้สีน้ำตาลนะครับสวยดีนะครับ อ่านะครับใช้ทำงานได้หลากหลายนะครับงานช่างไม้ช่างปูนช่างอิฐช่างหินขุดมันตัดอ้อยนะครับขับมอเตอร์ไซค์ งาน ดี ไอ วาย ต่างๆนะครับนะฮะท่านใดสนใจก็ติดต่อได้เลยสมัยนี้นะครับส่งถึงบ้านได้เลยนะฮะโอเคนะครับ นี่ฮะสวยงามครับ อาจะส่งถุงมือยางรุ่นสามแปดศูนย์นะครับหุ้มยางหนาพิเศษนะครับ นะฮะ ตัดอ้อยขุดมันก่อสร้างนะครับปลูกกระบองเพชรปลูกแคคตัสนะครับ นะฮะทนทานหายห่วงครับยืดหยุ่นดีนะครับ โอเคนะครับ